มาเก็บถั่วพูจ้า นี่กำลังงามเลย นี่เบิ่ง นี่ เฮ็ดได้หลายเมนูเลยเด้จ้าเนี่ย กินสดๆ กับป่นกับแจ่วกะแซ่บ หรือไปยำถั่วพูกะแซ่บ นี่ เบิ่งดูจ้า นี่ มีผู้ใดมักกินบ่จ้า หน่วยงามๆ เด้อเพิ่นดู นี่ นี่จ้า งามขนาดเลยพุ้นนะ อู้ นี่ แล้วเฮาก็สิเอาไปกอกใส่ถุง ถุงละ 3 กิโลจ้า